เดี๋ยวต่อไปอ่ะเมียหลวงจะฟ้องชู้ไม่ได้แล้วนะ
กุ๊กกู
มันขัดต่อรัฐธรรมนูญอ่ะรู้ไหม
กุ๊กกู
ฮะ จริงเหรอ
คุณลุงคนนี้เป็นใครเหรอคะแม่ตา ทำไมพูดจาอะไรแบบนี้ล่ะคะ
อ๋อคุณลุงเนี่ยเขาเป็นทนายของพ่อหนูนะสิลูกเป๋ยเป้ยหนูรู้ใช่ไหมว่าพ่อหนูเขามีชู้อ่ะพ่อกับแม่กำลังจะหย่ากันแล้วแม่เตรียมจะฟ้องชู้ด้วยนะลูก
เขากำลังจะยกเลิกกฎหมายฟ้องชู้อ่ะคุณตาไม่รู้เหรอ
พี่แชมป์เรียนกฎหมายอะรู้ไหมว่าเขากำลังจะยกเลิกกฎหมายฟ้องชู้จริงๆเหรอลูก
จริงครับแม่
โหแบบนี้มันก็ไม่ยุติธรรมอะสิคนเป็นชู้ก็เป็นชู้กับคนอื่นได้สบายเลยอะเมียหลวงอะสามารถฟ้องหย่าได้อย่างเดียวเหรอลูก
ฮึก็ใช่ดิ
ขอโทษนะคะ รถหรูที่จอดอยู่หน้าบ้านน่ะ ใช่ของคุณลุงทนายหรือเปล่าคะ
ก็ใช่อะดิว่าความช่วยเหลือเมียน้อยอ่ะมาเยอะแล้วลุงก็รวยเลย
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
เป๋ยเป้ยหนูไปเล่นนอกบ้านก่อนลูกป่ะตอนนี้ผู้ใหญ่เขาคุยเรื่องซีเรียสกันอยู่
ได้ค่ะแม่ตา
คุณทนายกุ๊กกูเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าครับ กฎหมายฟ้องชู้ที่เขาจะยกเลิกเนี่ยเขาจะเปลี่ยนแก้ไขให้มันเท่าเทียมกันมากขึ้นนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยถ้าผู้ชายจะฟ้องชู้ชู้ที่ว่านี้จะเป็นเพศไหนก็ได้ แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องแสดงตนต่อที่สาธารณะก่อนครับ แต่ในทางกลับกันเนี่ยหากเป็นผู้หญิงจะฟ้องชู้เนี่ยจะต้องฟ้องชู้ที่เป็นผู้หญิงเท่านั้น และผู้หญิงที่ว่าเนี่ยจะต้องแสดงตัวว่าเป็นชู้กับสามีเราโดยเปิดเผยครับ อย่างที่เห็นนะครับว่ากฎหมายยังมีความไม่เท่าเทียมกัน ก็จะต้องมีการปรับปรุงกฎหมาย หลังจากนี้นะครับไม่ว่าจะสามีหรือภริยาเนี่ยไปมีชู้ไม่ว่าจะเพศเดียวกันหรือต่างเพศเนี่ยก็จะสามารถฟ้องกันได้อย่างเท่าเทียมกันแล้วครับ
เดี๋ยวต่อไปนะถ้าใครจะมาเป็นชู้กับแฟนเรานะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายจะฟ้องให้ฉ่ำเลย
สงสัยผมจะยังอ่านไม่ละเอียดอ่ะกุ๊กกู
หลายคนยังเข้าใจผิดอยู่นะครับ
<laughs> ขอตัวกลับก่อนนะครับกุ๊กกู
ไปได้สักทีว่าความช่วยชู้กับช่วยเมียน้อยอ่ะจนรวยซะขนาดนี้ขับรถหรูซะด้วย เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงรถชนที่ไหนอ่ะเฮ้ยเป๋ยเป้ยแล้วหนูไปเอาอะไรมาล่ะลูก
อันนี้เหรอคะแม่ สายเบรกรถหรูค่ะแม่
ฮะ
Oh no. Oh no, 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 no.